สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับไก่เด้อจ้า ช่องไก่พาเลาะมื้อนี้ไก่สิมาบอกเลข เลขของหลวงปู่เดือนชัยจ้า หลวงปู่เดือนชัยเพิ่นก็บอกหลายโตจ้า คันผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ด้วยจ้า อันนี้เลขสองตัวเด้อจ้า เลขสอง แล้วก็ เลขห้าจ้า เลขสองตัวตัวที่สองนะจ้า ก็จะเป็นตัว เลขเจ็ด เลขหก เจ็ดหกจ้า เลขสองตัวตัวที่สามแล้วจ้ะ จะเป็น เจ็ด แล้วก็ เก้าค่ะ เจ็ดเก้า อันนี้เลขสามตัวแล้วจ้างวดก่อนนี่เพิ่นบอกถือสามตัวแล้วจ้าสองแปดห้า พากันถือกันบ่จ้าพี่น้อง งวดรอบนี้เพิ่นสิบอกเลขสามตัวตัวใดจ้า แปดหกห้าจ้ารอบนี้จ้า แปดหกห้า เลขสามตัวครั้งที่หนึ่ง แล้วบัดนี้เลขสามตัวครั้งที่สองก็จะเป็น แปดเก้าห้าจ้า จ้าสำหรับมื้อนี้ไก่ก็ขอลาไปก่อน จั่งมาพ้อกันคลิปหน้านะจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งรับชม ขอให้ทุกคนรวยๆถูกหวยรวยๆปังๆ เงินทองไหลมาเทมาได้จ้า มื้อนี้ไก่ก็ขอลาไปก่อนสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า